กราบเนี่ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้ก็อยู่ผมกันอีกแล้วนะครับผมกับโนหนึ่งแห่งการ ตีตุ่นฮะก็วันนี้มากับนี่เลยครับผมกับ งบเพียงแค่ร้อยห้าสิบอ่า เอาใจคนทุนน้อยๆมากครับเออเดี๋ยววันนี้ไม่ใช่ผมผมก็เริ่มทุนน้อยแล้ว <laughs> ผมก็เริ่มทุนน้อยแล้วมาเดี๋ยววันนี้ผมจะตีให้ดู สำหรับงบเนี่ย ร้อยห้าสิบเนี่ยเขาเล่นกันยังไงอ่า หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเล่นไม่ได้อ่ะจริงๆนะมันเล่นได้เออเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะตีแบบไหนนะซึ่งการตีครับผมเราวันนี้ผมเล่นในคอมเลย เราจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับผมการตีก็แน่นอนครับผมเราจะ ตีไปเรื่อยๆคือปกติจะเน้นใช่ไหมอ่านี่เฮ้ยสี่ห้าเลยเหรอโคตรเจ๋ง คือการตีเนี่ยเราจะค่อนข้างแบบ play safe นิดนึง คือการตีของเราจะอยู่ที่การตอดไปเรื่อยๆคือตุ่นตัวใหญ่เนี่ยถ้ามันจะมาเออปล่อยมันมาเองครับ คือถ้ามันมาทีเดียวก็มาสามทีก็มาเออไม่ต้องไปตีอัดมันแต่ว่าตีตัวอื่นเนี่ยเราก็ตีแบบ แบบเออให้มันมาแล้วกันเออแต่สำหรับตัวใหญ่เราไม่ต้องไปแบบ ซีเรียสกับมันที่ต้องอัดหรืออะไรพวกนี้นะเออเราก็จะค่อยๆบรรเลงไปเรื่อยๆครับ ตัวลงตัวเล็กเราเนี่ยตีต่อไปก่อนสามสี่ทีเนี่ยเออตีไปติดไปเออแล้วก็มาหันมาตีตัวเล็ก ตัว object อย่างระเบิดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่น่าสนใจมากนะอืม ตอนนี้เรามาแล้วนี่ไงมาแล้วสามสิบ <laughs> ไง เออเห็นปะคือเราจะค่อยๆบรรเลงไปช้าๆอืมไม่ต้องรีบเพราะไม่ต้องรีบ คือเล่นเกมพวกนี้รีบไม่ได้นะใจเย็นๆเข้าไว้ ปรับครอสเนี่ยให้แบบเหมาะสมพอเออแล้วค่อยๆลากไปที่จริงเอ้ยนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะฮะหนึ่งจุดห้าของผม โก้ไหมล่ะโก้ไหมล่ะมาแล้วมาแล้วไง บอกแล้วว่าถ้ามันจะมาคือมันต้องมันมาเออนี่สามสิบ เจ๋งจัดเจ๋งจัดวันเนี้ยเจ๋งจัด ที่จริงอาจจะหนึ่งก็ได้นะหรือจะหนึ่งจุดห้าเนี่ยผมว่า work สุดนี่ไงล่ะเนี่ยหนึ่งจุดห้าผมว่า work สุดแล้วจริงๆนี่เป็นไงแป๊บเดียวจะสามแล้วอ่ะเออ อืมมาเนี่ยแล้วก็ต่อชิวๆไปพวกเนี้ยหนึ่งทีสองทีเนี่ย เล่นๆกับมันไปฮะ ไอเล่นตัวพวกนี้เพื่ออะไรเหรอเพื่อแบบ เราตีอ่ะถ้ามันมาก็คือว่าโอเคก็ไม่ได้แบบแย่เท่าไหร่เพราะให้ให้ไม่เกินสามทีเท่านั้นถ้าไม่มาก็คงไม่เป็นไรเพราะตัวไอตัวพวกเล็กๆเนี่ยโอกาสมันระเบิดนี่ค่อนข้างง่ายนิดนึงอ่าเนี่ย แต่ตัวใหญ่เนี่ยเราจะไปแบบเน้นกับมันไม่ได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันระเบิดใช่ไหมเออ เราก็ต่อตัวเล็กๆไปก่อนเพราะตัวเล็กๆส่วนใหญ่น่าจะเนี่ยมาแบบเนี้ยเรามา โอ้โหขึ้นสามเก้าสิบสามเก้าสิบไปเลยฮะโอ้โหดอกนี้เป็นไง ไม่ธรรมดาซะแล้วนี่แล้วเจ็ดสิบห้าฮะโอ้โหขึ้นเป็นสี่ห้าศูนย์ โอ้ย ถึงห้าไหมวะ คิดว่าถึงห้าป่ะคิดว่าผมจะตีถึงห้าป่ะ ผมว่าผมทำได้นะเออ ไปครับ เนี่ยเห็นป่ะ คือ จุดหยุดจุดจุดแบบเราแบบประคองไว้เลยอะเออเนี่ย ตีตัวเล็กเพื่อประคองไม่ให้ตีตัวใหญ่แต่ว่า ก็แบบต้องใจเย็นๆอืมนี่เห็นปะเนี่ยเห็นปะเห็นปะบางทีมาตัวเดียวจริงทีเดียว บางทีตัวเดียวทีเดียวอ่า เนี่ยตีไปเรื่อยๆครับ อย่าไปตึงอ่ะ อย่าอย่า เห็นเพื่อนระเบิดแล้วอย่าแบบใส่ใส่นัวเอออย่าใจเล ใจเกเรกันไม่เอา ไปกันแบบช้าๆครับอืม หนึ่งสองสามนี่ไงหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งโอ้ย ของโคตรดีฮะดูดู อ่ะจบที่สี่ไหม น่าจะพอแล้วเนาะ ดูเหมือนจะไม่ขึ้นแล้วเออเอาเท่านี้พอ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนเออลาแต่ ลาแต่ไปเพียงเท่านี้เออ <laughs> ฝากไปกดไลค์กดเพจกันด้วยแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้คงบ๊ายบายครับอืมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมบ๊ายบายนะเออสองรอบไปเลย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.